ครับ ผมโต้งนายฟรีทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่องที่เคยสัญญาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ หากใครได้ดูคลิปที่แล้ว ผมสัญญาว่าผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับตัวสตูดิโอ ที่ เรารัก <laughs> นั่นคือตัว Toei Animation นั่นเอง ใช่ ทุกคน คงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าโตเอเนี่ยเป็น studio anime ที่ดัง แล้วก็มีมายาวนานมาก มีมาข้ามสหัสวรรษตั้งแต่สมัยก่อน แล้วก็ได้ลิขสิทธิ์การ์ตูนดีๆไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball อ่า One Piece ซึ่ง สิ่งที่เขาถนัดและเขาทำได้ดีมาตลอดนั่นคืออะไร นั่นก็คือฉากแปลงร่างนั่นเอง ตัวตัวเอเนี่ยเขาเขาทำที่เราติดติดภาพก็คือตัว One Piece อ่ากับตัวตัว Dragon Ball ใช่ไหมอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่โตเอถนัดมากเลยก็คือการทำฉากแปลงร่าง ใช่ ซึ่งฉากแปลงร่างของ Dragon Ball เนี่ยมันมันมันไม่แบบ แปลงร่างเหมือนแบบ คาเมนไรเดอร์เฮนชินใช่ไหมหรือว่าแบบอุลตร้าแมนแปลงร่างอย่างเงี้ยมันไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีบางการ์ตูนครับ ที่มันจะต้องมีฉากแปลงร่างเลยที่เป็นแบบ ฉากนั้นอะประมาณ สองสาม นาทีอะ <laughs> อืมใช่จะไล่ไปอย่างนี้ก่อนก็คือหากคนที่ <laughs> ทันทันการ์ตูนเรื่องนี้ก็ไม่ไม่เด็กแล้วนะแต่ว่าก็คืออยากให้ทุกคนไปดูเหมือนกันอ่า มันเคยมีออกมาทำภาคใหม่แต่ว่าผมไม่ได้ดูนะผมผมผมดูแต่ภาคเก่านั่นคือตัว Saint Seiya อืม Saint Seiya เนี่ย เป็นการ์ตูนเรื่องย่อก็คือว่ามันเกี่ยวกับเด็กผู้ถูกเลือก <laughs> ได้รับชุดครอสเพื่อปกป้องอาเทนาแล้วก็ต่อสู้กับศัตรูอืมประมาณนั้นก็คือสนุกมากเป็นเรียกว่าอะไรอะเผาผลาญคอสโมในร่างกายของคุณ <laughs> ให้ถึงจนขีดสุดหรือว่าแบบปล่อยท่ากันมันจะมีท่าไล่ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของมัน นั่นแหละก็ มันจะมีช็อตที่ตัวพระเอกเนี่ยมันจะต้องใส่ชุดครอสอืมแล้วแน่นอนในตัวมังงะเนี่ยมันไม่มีให้อยู่แล้วมันเป็นการที่เขาแบบเหมือนกับต้องจะพูดยังไงดีจินตนาการหรือว่าสร้างขึ้นมาเองก็เคยเป็นฉากใส่ชุดครอสที่มาอยู่ใน โอ พี นะซึ่งมันทำดูดีทูเท่แล้วก็แบบรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่ดูรู้สึกเออเออเว้ยมันเท่จริงมาทั้งมุมกล้องเอยอะไรเอยรู้สึกว่าเขาเออเขาทำได้ดีมากอ่ามันจะมีฉากหนึ่งที่มันเป็นตอนจบ ของตัว Saint Seiya เป็นอ่า The Movie อะนะก็คือ มันต่อสู้กับอพอลโลมั้งอืมแล้ว แล้วแล้วตัวเซย่า <laughs> มันพูดได้แบบ เหมือนอ่าถ้าใครในสมัยนี้ก็คล้ายกับอ่าเครโทสของ God of War อ่ะก็คือแบบ มันจะพูดประมาณว่าพระเจ้าที่เอาแต่แบบ สั่งให้ฆ่าเราไม่ช่วยเราอะไรประมาณนั้นพระเจ้าแบบนั้นกูไม่ต้องการ อะไรประมาณนั้นมันพูดแบบโหทรงพลังขนลุกเลยเออถ้าคือแบบ อ่าใครใครแบบชอบแบบการต่อสู้แบบมนุษย์ต่อสู้กับพระเจ้าเงี้ยไอ Saint Seiya เนี่ยเออมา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 ก่อนการมาเป็นแบบ โอ จี นะอยากให้คนลองไปดูเขาว่าไปแล้วก็ไป อีกหนึ่งเรื่องเลยที่ผมร้องไห้ตอนสมัยเด็กๆรู้สึกว่า ดูกี่ทีกี่ทีแม่งน้ำตาของลูกผู้ชายก็ออกมาเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไว้มีโอกาสก็จะเล่าตัว Saint Seiya ให้ฟังต่อมา ก็จะเป็นการ์ตูนที่ อันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับแปลงร่างโดยตรงเลยนั่นก็คือตัว Sailor Moon นั่นเองก็คือ ผมเรียกว่ามันเป็น โอ จี เอ่อเป็น original ของสาวเวทมนต์เลยนะ Sailor Moon เนี่ยมันแต่ละตัวละครเนี่ยมันออกแบบมาได้น่าจดจำนะก็คือดูเงาเนี่ยรู้เลยนะไอตัวเนี่ย Sailor Moon แน่นอน เออหรือกับหรือว่าตัวชุดของ Sailor Moon อย่างเงี้ย <laughs> เออมันน่าดู ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็จะชอบในความสวยงามใช่ไหมส่วนผู้ชายเนี่ยก็จะชอบในความแบบ มันไม่เซ็กซี่นะแต่มันแบบน่ารักอะ่ะเอออารมณ์ประมาณว่าถ้าผู้หญิงคนไหนมันแต่งชุด Sailor Moon แล้วมันจะรู้สึกน่ารักอะ่ะ <laughs> นั่นแหละอืม แล้วก็ฉากแปลงร่างของแต่ละตัวละครที่มันแบบมันเท่จังเลยอะไรประมาณเนี้ยมันเท่แล้วก็สวยมันเหมือนดูกับดูเหมือนเขา เต้นบัลเล่ไปแล้วก็แปลงร่างไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนเนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะทีมงานยิ้ม แม่ เราทุ่มทุนทุ่มแรงทำฉากนี้วนไปวนมาคือคือมันต้องฉายซ้ำทุกทุกตอนเพราะมันแปลงร่างทุกตอน <laughs> เขายิ้มเลยก็คือมันจะมีอยู่ สามสี่ นาทีอ้ากูรอดแล้วอาทิตย์นี้ <laughs> แต่แต่กว่าจะทำไอซีนพวกนั้นได้นี่คืออ่าแทบตายนะ แต่ก็นั่นแหละแล้ว ผมก็ดูไปเรื่อยๆมาดูทางฟรีทีวีนะแบบเคเบิลทีวีที่บ้านเขาเอามาฉายให้ดูมันก็สนุกดีมากเลย ผมดูไปถึงภาคอ่า Sailor Star ที่ อันนี้มันก็ <laughs> ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะคือ Sailor Moon เนี่ยมันจะมีอยู่ภาคหนึ่งที่ คือเผื่อใครไม่รู้ว่าตัว Sailor Moon อ่ะตัวอุซางิเนี่ย เขาเขามีแฟนอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนแน่นอนเลยก็คือหน้ากากทักซิโดอ่าอ่า แล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ตัวหน้ากากทักซิโดเนี่ยมันหายตัวไปแล้วไอตัวมันจะมีไอพวกเซเลอร์อีกสามคนอะเข้ามาในเรื่อง แล้ว ร่างปกติของมันอะ แน่นอนมันเป็นสาวน้อยเวทมนต์ใช่ไหมมันคือต้องเป็นร่างที่มันเป็นผู้หญิงอยู่แล้วแต่ไอตอนร่างธรรมดาเนี่ยมันคือเอ่อบอยแบนด์ <laughs> คือคือเข้าใจไหมคือมันมีร่างผู้หญิงกับร่างผู้ชายเว้ยซึ่ง ไอตัวเอกอะไอตัวที่มันเป็นหัวหน้ากลุ่มของไอกลุ่มนั้นอะมันดันชอบตัวอุซังิด้วยแล้วอุซังิอะมัน
Oh yeah.
มันไม่เจอกับหน้ากากทักซิโดมานานเงี้ยแต่คือมันเป็นความที่แบบเด็กนะเราไม่รู้เอ๊ะแล้วสรุปคือ มึงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะคือเหมือน เหมือนเขาจะพยายามให้มันเป็นผู้ชายนะแต่คือความจริงอะไอไอชุด <laughs> ไอชุดของพวกมันอะเซ็กซี่กว่าไอพวกไอ ไอไอพวกของไอกลุ่ม
Oh yeah.
Sailor Moon อีกนะกลุ่มตัวเอกอีกนะซึ่งเฮ้ยแล้วแบบยังไงวะคือ แล้วทรงผมมันก็เป็นทรงผมที่ประหลาดประหลาดด้วยก็คือมันจะเป็นทรงผมแบบ หล่อๆผมสั้นเลยคือแบบมาก่อนการในสมัยนี้ผู้หญิงใส่ผมสั้นอีกอะเออเป็นผมสั้นแล้วมันมีเปีย ยาวแบบ ตอนนั้นนะเรายังเด็กอยู่เรายังไม่เข้าใจความหมายของของเอ่อ การ์ตูนว่ามันเป็นยังไงอืมแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็ <laughs> จะเรียกว่า เอ็น ที อาร์ ได้ไหมวะแต่มันก็ไม่เชิงหรอกคือหลังจากสรุปเนื้อเรื่องก็คือตัวหน้ากากคาซิโดเนี่ยมันโดนศัตรูจัดการไปตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว <laughs> มันก็เลยไม่โผล่มาเอออะไรประมาณนั้นหลังจากจบแยกย้ายกันก็เป็นแบบ เฮ้ยฉันหวังว่านายจะแบบดูแลเธอดีๆนะแต่มึงตัวผู้หญิงนะ นั่นแหละแล้วก็คำแปลที่บ้านไทยของเรา ก็ดีมากด้วย ด้วยพลังแห่งจันทรา จงสำแดงฤทธราณบัดนี้ อู้ดูดิ <laughs> ภาคไทยโคตรดี <laughs> นั่นแหละเออมันก็เลยเป็นอะไรที่หรือว่าด้วยตัวแทนแห่งจันทราจะลงทัณฑ์แกเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ท่าโพสอะไรอย่างนั้นนะเออเออรู้สึกว่าเออมันมันเจ๋งดีมันน่าจดจำดีมันมีกิมมิคที่ดีอืมต่อมามันก็คือจุดสุดยอดของการช่วงยุคแปลงร่างอืม นั่นก็คือตัว Digimon เรียกว่าเป็น ตัว original แอนิเมชันแอนิเมชันของเขาเลยก็ว่าได้เพราะว่า มัน คอนเซปต์เนี่ยมันมาจากเกมของเล่นทามากอตนะ ในสมัยก่อนมันก็คือเหมือนกับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงดิจิตอลนะเออเขาก็เลยเอามาเอาคอนเซปต์นั้นอะมาลองทำเป็นแอนิเมชันดูแล้วสรุป มัน work เขาก็เลยทำต่อมา ก็คือ Digimon เนี่ยความจริงมันมีหลายภาคมากๆแต่ในยุคผมเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสี่ภาค สี่ห้า ภาคแต่ที่จะจดจำจริงๆมันจะมีสี่ภาคหลัก อ่าก็มันจะมีภาคแรกที่ Digimon Adventure ตำนานแบบ Absolute Cinema <laughs> หลายๆอย่างดีมากแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่ค่อนข้างจะล้ำยุคมากๆในสมัยนั้นเพราะว่าเขาใช้ ทรี ดี เออ ไอตัว Digimon แปลงร่างเนี่ย ตั้งแต่ตัว วิวัฒนาการขั้นที่สามขึ้นไปเนี่ยมันใช้ ทรี ดี นะถึงไม่ใช่ทุกตัวก็เถอะแต่ว่ามันใช้ ทรี ดี ได้ดีมากแล้วก็แบบ ฉากเปลี่ยนร่างวาร์ปขั้นสุดยอดของไอสองตัวละครเอกอะไอ้นั่นอะดูกี่ทีกี่ทีผมก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเท่จริงๆเลย ทั้งเสียง sound effect ทั้งอะไรเอ่ยแบบโอ้ขยันจัดๆ <laughs> จนรู้สึกว่าไอ้ของอันใหม่อ่ะมันก็ดีนะแต่พอผมผมรู้สึกมันแบบ ยังไงดีอ่ะมันดูไม่น่าจดจำเท่าไหร่มันแล้วแต่คนนะนะ คนคิดยังไงมามามาพิมพ์ในคอมเมนต์ได้ นั่นแหละ ก็ต่อมาก็เป็น Digimon Adventure Zero Two ใช่ไหมก็จะเป็นภาคต่อมันก็ถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกแต่ว่ามันก็ จะพูดยังไงดีก็กินบุญเก่าเยอะอยู่เหมือนกัน ไอ้ที่ต่อมาที่ผมรู้สึกว่ามันแบบฉายเดี่ยวแล้วมันก็คือดีมากที่ผมรู้สึกว่า เออว่ะไอเนี้ยเขาเขาเหมือนกับก้าวข้ามตัว Digimon Adventure ได้แล้วก็คือตัว Digimon Tamer อ่าเป็นแบบ เป็นเหมือนกับอีกจักรวาลหนึ่งเลยก็คือ ตัว Digimon เนี่ย มันเป็นเกมการ์ดอืมแล้วตัวเอกก็คือก็เล่นเกมการ์ดเหมือนเราเล่นเกมการ์ดในสมัยเนี้ยที่มันมีอยู่ดาดดื่มนะ เอ่อแล้วตัวตัว พระเอกมันก็เป็นเหมือนกับก็แค่เล่นเกมปกติแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไอเกมพวกนั้นอะไอตัวละครพวกนั้นอะมันมีอยู่จริงๆแล้วตัวพระเอกมันไปสร้าง Digimon ที่มันเป็น original ของตัวเองขึ้นมา แล้วมันก็เกิดเรื่องราวอะไรเต็มไปหมดซึ่งภาคเนี้ยมันจะเท่กว่าภาคก่อนๆก็คือ มันสามารถใช้การ์ดอะ ที่มีความสามารถของ Digimon ตัวอื่นมาใส่กับตัว Digimon ของตัวเองได้ ซึ่งมันเท่มากเป็นคอนเซปต์ที่เท่แม่เอ้ยเป็นคอนเซปต์ที่เท่มากเออ แล้วแต่มันใช้แค่ช่วงแรกๆ <laughs> น่าเสียดายน่าเสียดายแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่แปลกใหม่พอสมควรแล้วก็ มีฉากแปลงร่างที่ดีมากเพราะว่าตัวละครเองมันมีแค่สามตัวใช่ไหมแล้วแบบทีมงานแบบอุ้ยคราวนี้แหละไอ้ภาคก่อนๆตัวละครมันมีเยอะไปหน่อยคราวนี้เราทำให้ดีเลย ซึ่งดีจริงคือฉากแปลงร่างแต่ละตัวดีมาก ทู ดี ด้วยนะวาดมือด้วยนะเป็นการใช้ ทรี ดี กับ ทู ดี ในช่วงแรกๆที่แบบ
セリアモン進化。
ไอฉากแปลงร่างอ่ะอ่าปะฉากแปลงร่างของแต่ละตัวนี้มันดีไปหมดเลยโดยเฉพาะเอ่อ เรียกว่าเป็นการมาของเอ่อไวฟุ ไอ เฟอร์รี่จิ้งจอก ก็คือตัวเรนามอนใช่ไหมซึ่งตอนแรกอ่ะผมอะไม่คิดอะไรหรอกแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเออตัวละครตัวนี้มันเท่ดีอะไรประมาณนี้แล้วแต่ฉากแปลงร่างของตัวเนี้ยมันเป็นตัวเดียวเลยนะที่มันไม่ใช่ ทรี ดี มันใช้ว่านมือรู้เลยว่าทีมงานแบบฉันเคารพตัวนี้มาก ฉัน รักในตัวละครตัวนี้ ตัวนี้ อ่าแต่ว่าแล้วก็ฉากแปลงร่างสุดท้ายนะโอ้โหแล้วมีการทำ theme sound ของแต่ละตัวด้วยขยันจัดๆ <laughs> เทมเมอร์เนี่ยคือสุดๆแล้ว แล้วต่อมา มันก็มาตกม้าตายตรง Frontier ก็คือคราวนี้มันไม่มีคู่หูเป็น Digimon แล้ว มันแปลงร่างเป็น Digimon
変身。仮面ライダー
คือแปลงร่างมันแบบเหมือนกับเหมือนกับแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์อ่ะเออแต่มันไม่มีเข็มขัดแต่มันมีดิจิไวท์แปลงร่างแทนอะไรประมาณนั้นอืม ก็ฉากแปลงร่างก็ทำดีเหมือนกันแล้วมันเป็นช่วงแรกที่ผมเพิ่งมาสังเกตว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีตัวละครหนึ่งที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมซึ่งตัวละครผู้หญิงมันแปลงร่างเป็นผู้หญิงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าไอตัวคือต้องเกริ่นไว้ก่อนไอ Digimon เนี่ยมันวาดตัวละครเนี่ยไม่มีความเซ็กซี่เลยนะหมายถึงคนเพราะมันเป็นเด็กใช่ไหมแล้วช่วงแรกๆอ่ะมันจะมีตัวแบบไอแอนเจลบูมอนอย่างเงี้ย ที่มันดูแบบดูเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยใช่ไหมแต่ไอภาคสี่เนี่ยมันแบบ มันจัดเต็มอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูว่าตัวละครที่ผมพูดถึงมันคือตัวอะไร
Oh yeah.
โอเค ต่อมา หลังจาก ประสบความสำเร็จใช่ไหมจากการแปลงร่างของ Digimon มาสี่ภาคจนตกม้าตายภาคสี่แล้วก็อีกยาวเลยกว่าจะมีภาคอีกภาคหนึ่งอ่ะที่เปลี่ยนลายเส้นไปเลยอืม ต่อมาเขาก็มา อ่าแม่มดน้อยโดเรมีอืมก็คือเป็นสาวน้อยเวทมนต์เลยนี่คือขึ้นชื่อว่าสาวน้อยเวทมนต์อันแรกเลยใช่ คือใช้เวทมนต์แบบจริงๆจังๆเพราะว่าไอ้ตัว Sailor Moon เนี่ยมันไม่ได้บอกว่าไอ้นั่นมันเป็นเวทมนต์นะมันแค่เป็นเหมือนเป็นเป็นพลังผู้พิทักษ์จากดวงดาวใช่ไหมอ่ามันไม่ได้บอกว่าเป็นเวทมนต์โดยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแต่นี่คือเป็นการแบบเหมือนเป็น เราไปเรียนเวทมนต์เพื่อเป็นสาวน้อยเวทมนต์เลยเออประมาณนั้นเลยสามารถเป็นจอมเวทได้อะไรประมาณนี้ขั้นต้นแรกคือสาวน้อยเวทมนต์อ่าในคอนเซปต์นั้น ก็มีฉากแปลงร่างเหมือนกัน
プリティウィッチドレミッチ。
ซึ่งก็น่ารักดีตัวละครเนี่ยออกแบบน่ารักอยู่แล้วคือทุกเพศทุกวัยนะไม่มีเซ็กซี่ไม่มีเบิ่มเบิ่มอะไรทั้งนั้นก็คือออกแนวน่ารักเลย เป็นแบบมาสคอตนะ ซึ่งก็น่ารักดี เนื้อเรื่องก็สนุกดีไม่มีจริงจังอะไรมากต่อมาก็จะเป็นจุด สูงสุดของสาวน้อยเวทมนต์นั่นก็คือ Pretty Cure หรือ Precure อ่าในชื่อญี่ปุ่นนะ Pretty Cure ผมทันดูในยุคแรกก็คือตัวที่มันจะเป็นอ่ามันจะเป็น อ่า ตัวผู้หญิงที่ใส่ชุดสีดำกับสีขาว ซึ่ง <laughs> หลายๆคนมันจะมีแบบเหมือนกับจะพูดยังไงดี การแซวกันนะก็คือ ไอตัว Pretty Cure เนี่ยมันขึ้นชื่อว่าสาวน้อยเวทมนต์ก็จริงแต่ มันเตะมันต่อยกันอย่างเดียว <laughs> มันสู้กันแบบบู๊กันล้างผลาญจนกระทั่งแบบหลายๆคนแบบโอ้โห Saint Seiya กูดูหมองไปเลยอะไรประมาณนั้นแต่เขาก็พูดแซวกันเล่นๆนะนะแต่ บางฉากมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าตัว Saint Seiya เนี่ยมันเป็นการ์ตูนเก่ามันจะแบบ <laughs> คุณจะเห็นผู้ชายสองคนมาไล่ทำท่าอะไรแบบแปลกๆแล้วก็ยืนจ้องกันแล้วก็รอใส่พลังอย่างเดียว
ちげえよ。
อะไรประมาณนั้นน่ะมันก็เลยดูแปลกๆใช่ไหมแต่ว่าไอตัว Pretty Cure น่ะมันต่อยคือตัว ไอตัวเอกผู้หญิงสองคนมันต่อย <laughs> ศัตรูยับเลยคือกูซัดหมัดรัวๆอะไรประมาณนั้นน่ะอืมซึ่ง ที่ผมกล่าวออกมาเนี่ย การที่มันมีการแปลงร่างเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนอ่า อ่าแนวแบบแนวแปลงร่างแต่ มันจะมีบางเรื่องที่ มึงใส่มาทำไมวะไอฉากเนี่ยฉากแปลงร่างเนี่ยซึ่งซึ่งมันไม่จำเป็นต้องมีเลยก็ได้ ด้วยความที่ผมบอกว่ามันคือ passion กับสิ่งที่เขาอยากจะทำเพราะว่าถ้าเขาไม่อยากจะทำเนี่ยเขาไม่ใส่มาหรอก ใช่ไหมทีมงานเนี่ยคือเขารู้อยู่แล้วว่าการทำเนี่ยมันเหนื่อยความจริงมันต้อง save cost ก็คือการเผานั่นแหละแต่บางฉากที่เขาทำพวกนี้มามันหมายความว่าเขาชอบที่จะทำก็คือแบบ เห็นอ่านในมังงะแล้วกูอยากจะทำตรงนี้จริงๆเลยเนี่ยอะไรประมาณมันถึงเป็นเรียกคำว่า passion ซึ่งการที่เขาสะสมประสบการณ์การทำฉากแปลงร่างมาเยอะแยะเนี่ยตั้งแต่ที่ผมพูดนะตั้งแต่แบบ Saint Seiya Sailor Moon Digimon พรีเคียวอย่างเงี้ยแล้วพอมันมาถึงการ์ตูนที่มันไม่มีเกี่ยวกับแปลงร่างเลย ที่ผมจะพูดนั้นต่อไปนั่นก็คือ One Piece One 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 Piece <laughs> การ์ตูนที่เรารักใช่ One Piece นั่นเอง ซึ่งคนก็จะงงเฮ้ยพี่ มันมีฉากแปลงร่างด้วยเหรอวะเอ้ยมันมีมันมีมันมีมานานแล้วด้วยถึงมันจะไม่มีไม่กี่ฉากก็เถอะแล้วมันทำดีด้วยก็คือไอในฉากตอนเทเลพาร์คเอออ่าเทเลพาร์ค อ่าถ้าคุณยังจำได้มันจะเป็นฉากตอนที่ตัวตัวกลุ่มหมวกฟางเนี่ย ยกเว้นลูฟี่เนี่ยมันจะต้องสู้กับออสที่มันมีเงาของลูฟี่ แล้วมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่แฟรงกี้เนี่ยมันบอกให้เพื่อนๆของมันนะมารวมตัวกัน คือในมังงะไอ้ตรงนี้ผมก็จำไม่ได้รายละเอียดมันคือยังไง แต่ก็คือมันเป็นคือมันต้องการจะรวมร่างกันนั่นแหละ
パイレーツドッキングシックス。
巨大ロボ戦士ビッグエンペラー。
ซึ่ง แน่นอนในมังงะเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วไอฉากไอรวมร่างเหมือนแปลงร่างเนี่ย แต่ในตัวแอนิเมชันอ่ะเขาทำขึ้นมาใหม่แล้วก็แบบ ผมก็ดูแล้วแบบเฮ้ยทำดีจังวะมันแบบ <laughs> นี่คือ นี่คือโตเอร่างทองแล้วเนี่ยคือเป็นโตเอที่แบบ อยากจะทำตรงเนี้ยใส่ passion ตรงนี้ก็คือกูทำตรงนี้ดีเลยก็คือมันเป็นฉากที่มันความจริงกินเวลานานนะแต่ว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่ฉากที่เอากลับมา reuse ซ้ำใหม่ได้เหมือนพวกแบบ Saint Seiya Digimon หรือว่า Sailor Moon ใช่ไหมคือมันทำฉากเดียวแล้วมันจบแล้วมันทำดีด้วยผมก็เลยแบบ <laughs> passion จัดๆ <laughs> เออนั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าเออเออเออเจ๋งดีว่ะมันคือเหมือนกับทำฉากแปลงร่างมาเยอะแล้วแบบอืมมันมีโอกาสได้ทำฉากแปลงร่างทั้งทีเราก็ต้องทำให้ดีไม่เสียชื่อโตเอนะอืมใช่ แล้วมันก็จะมีฉากแบบเนี้ย อีกอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเนื้อเรื่องอ่าต่อจากนั้นก็คือ อ่าตัวของ Impel Down อืมตอนนั้นก็คือตัวลูฟี่เนี่ย มันจะต้องลงไปช่วยเอสที่โดนโดนจับกุมไปแล้วแล้วเอสมันโดนย้ายไปมารินฟอร์ดและแล้วลูฟี่มันโดนแมจเจลนจัดการ อ่าแล้วก็ไปรวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อจะแหกคุก Impel Down ออกมาซึ่ง แมจเจลนเนี่ย ใครถ้าใครได้อ่านหรือดูเนี่ยก็จะรู้ว่าแมจเจลนเนี่ยมันโคตรน่ากลัวก็คือ มันน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละคร แบบบอส arc เนื้อเรื่องอะที่ ที่กลุ่มพระเอกมันจัดการไม่ได้อะได้แต่หนีหัวซุกหัวซุนอะ โอ้โห แม่งโคตรโหด คือด้วยความที่ว่าสถานที่มันเอื้ออำนวยต่อการใช้พลังของแมจเจลนนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นสถานที่ปิดใช่ไหมอ่าเผื่อใครไม่รู้แมจเจลนเนี่ยมันมีความสามารถในการใช้พิษที่มันเป็นพิษที่มันโคตรพิษที่มันแบบ ทำให้พิษ ในแต่ละเรื่องเนี่ยมันดูกระจอกงอกง่อยไปเลยคือพิษของแมจเจลนเนี่ยแม่งแบบ โอ้โห มันแทบจะคือฝันร้ายอ่ะ <laughs> คือ มันมีพลังที่แบบจะพูดยังไงดีมันมันไม่มันแทบมันไม่ด้อยไปกว่าไอ้พวกพลเรือเอกเลยนะแต่มันมีข้อเสียอืมก็คือของพลเรือเอกมันไม่ไม่มีข้อเสียใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวแมจเจลนมันมีก็คือมันต้องเข้าห้องน้ำบ่อยเวลามันใช้พิษเยอะๆอืม นั่นแหละซึ่งมันเป็นหนึ่งในคนที่มันตบ สี่จักรพรรดิในอนาคตทั้งหมดเลยเออถ้าคือถ้าเผื่อใครไปสังเกตดูอะในเนื้อเรื่องนั้นมันมีทั้งหนวดดำมันมีทั้งลูฟี่แล้วก็มีบากี้ใช่ไหมคือสามคนเนี่ยมันคือ มันคือสี่จักรพรรดิ คนใหม่ในอนาคตใช่ไหม แล้วตัวแมจเจลแลนเนี่ยมันเก็บทั้งสามตัวเลยมันอาจจะไม่จัดการบากี้นะแต่ว่าบากี้มันหนีแน่นอนบากี้มันแบบมันได้จากดวงนะอืมแต่ หนึ่งในแบบเงาแฝงสี่จักรพรรดิอย่างคอกโกไดเนี่ยมันก็หนีแมจเจลแลนหัวซุกหัวซุนเลยนะใช่และหนวดดำเนี่ยเอออันนี้นอกเรื่องนิดนึงก็คือ ไอฉากที่ตอนแมจเจลแลนมันไปเจอหนวดดำอ่ะที่มันเดินสามขุมเข้ามาที่แบบเดินเย่อหยิ่งแบบประมาทประมาทแบบหนวดดำมาแล้วมาสู้กันแล้วมันเหมือนประมาณว่าแกเองเหรอ แมจเจลแลน แล้วแมจเจลแลนมันก็เดินแบบขึงขังมาแบบ หนวดดำงั้นเหรอ แล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงอ่ะ ไอ้แมจเจลแลนมันโจมตีใส่หนวดดำอ่ะทั้งทั้งกลุ่มอ่ะแบบตรงแอนิเมชันมันทำดีมากมันคือฮิโดระแล้วก็ใส่เลยแล้วคือแบบ มันโคตรน่ากลัวมันจะได้ <laughs> แล้วมันก็เดินผ่านพวกหนวดดำไปเฉยๆเลยเว้ยแล้วมันก็พูดว่า ฉันไม่มีเวลามาสาธยายกับแกหรอกว่าแกมาที่นี่ทำไมก็คือมันจัดการทิ้งเลยคือมันไม่มีเวลามาจัดการแล้วเพราะตอนนี้คือคุกมาละสัมละสายแล้วเพราะว่าพวกลูฟี่อ่ะมันขึ้นมาเรื่อยๆและเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นเรากลับมาที่เนื้อเรื่องฉากแปลงร่างใช่ไหมทุกคนก็จะงงว่าเออมันมีฉากแปลงร่างตรงไหนครับพี่มันมีมันมีฉากที่ไอตอนก่อนจะออกเนี่ยก็คือลูฟี่มันต้องถ่วงเวลาแมจเจลแลนเอาไว้ใช่ไหมแล้วแต่ว่ามันต่อยตัวแมจเจลแลนไม่ได้เพราะว่ามันโดนเคลือบด้วยพิษไอ้ด้วยพิษใช่ไหมและตอนนั้นน่ะมันมีมิสเตอร์ทรีที่มันมีความสามารถเทียนและเทียนมันอะแข็งเหมือนเหล็กเลยแล้วมันป้องกันพิษได้ชั่วขณะใช่ไหม แล้วมันจะเป็นฉากที่ถ้าในมังงะมันก็จะวาดแค่ว่าตัวตัวตัวไอตัว มิสเตอร์ทรีเนี่ยมันสร้างชุดเกราะเทียนให้ลูฟี่ใช่ไหมไอ้แต่ในในอนิเมะอะมันทำเป็นฉากแปลงร่างนะก็คือลูฟี่มันกระโดดขึ้นไปแล้ว <laughs> ไอ้มิสเตอร์ทีมันก็แบบเหมือนกับวาดมือเป็นแสงอะสว่างก็คือตัวเทียนมันอะไปเคลือบตัวลูฟี่แล้วก็เป็นฉากที่ค่อยๆแบบทีละแขนทีละขาทีละมือแล้วก็เป็นฉาก act ตึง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 เป็นแชมเปี้ยนลูฟี่อะ เฮ้ยโคตรดีอะเออแล้วแบบไอ้ช่วงไอ้อิมเพียวดาวอะโดยเฉพาะไอ้ตอนที่ก่อนสุดท้ายอะไอ้ตอนที่มัน fight สุดท้ายของแมจเจลแลนอะหูเขาทำโคตรดีเลยอะคือแบบฉากพิษไอ <laughs> อะไรอะ การพิพากษาจากนรกของแมจเจลแลนอะไอที่อยู่ดีอะปกติพิษมันเป็นสีม่วงใช่ไหมเออแล้วอยู่ดีมันกลายเป็นสีแดงแล้วมันเหมือนกับมันแพร่พิษได้ทุกอย่างอะคือทั้งหินทั้งเหล็กทั้งเทียนมันไปหมดอะโอ้โห นั่นแหละเออมันมีฉากแปลงร่างของมันซึ่งแบบเฮ้ยทำได้ดีทำดีจังเลยอะอะไรประมาณนั้นคือมันเสริมมันมันเป็นฉากแปลงร่างที่เสริมจากมังงะใช่ไหมเออผมรู้สึกว่าเออเนี่ยฉากแปลงร่างฉากเสริมอะไรพวกเนี้ย เวลามีโอกาสหรือมี passion ทีเขาใส่แล้วทำดีมากรู้เลยว่าคุณใส่ใจอ่ะเออ <laughs> นั่นแหละ แล้วต่อมามันก็จะเป็นพวกแบบอ่าตัวละครที่มันแปลงร่างได้อย่างพวกเจอมาอืมซึ่ง มันแบบ แอบ <laughs> แอบ service เล็กๆน้อยๆอ่าเพราะว่า อ่าตัวผู้ชายมัน service แล้วมันเอ่อมันมันไม่ค่อย service เท่าไหร่เพราะว่า เออสำหรับผมนะถ้าเป็นสาวๆอาจ service แต่ว่าผมไม่สนใจแต่ตัวเรจูอ่ะโอ้โหคือต้องพูดอย่างนี้ตัว Sailor Moon เนี่ย แม้ว่ามันจะมีฉากคล้ายๆแบบเดียวกันนะไหมแต่ว่าตัว Sailor Moon มันไม่เบิ่มเบิ่มคือลือแล้วกับ <laughs> One Piece แบบ One Piece มันแบบ สุดทรงลงเอวมันเยอะแล้วมันเป็นฉากแปลงร่างแล้วมันต้องแบบทำคล้ายๆกันอ่ะเออมันจะเป็นฉากฉากหมุนๆเหมือนกันแล้วมันเป็นฉากที่มันต้องแบบเปลือยกายอ่ะ <laughs> นั่นแหละรู้สึกโอ้โหสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ <laughs> นั่นแหละผมก็รู้สึกเออเออเออเจ๋งดีแล้วก็แล้วก็ทำดีด้วยเออฉากแปลงร่างแม้ว่ามันจะไม่ดีเท่ากับพวก Sailor Moon ใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกเลยว่าโอ้ตั้งใจทำนะเนี่ยและใช้ไม่กี่ฉากด้วยเออนั่นแหละหรือว่าฉากแปลงร่างเกียร์สี่ของลูฟี่อย่างเงี้ย มันมีนะมันมี pattern ของเกียร์สี่ของลูฟี่เหมือนกันคือลูฟี่เนี่ยมันเกียร์สี่มันมีสามร่างใช่ไหมมันมีร่างปกติแล้วก็ร่างแทงแมนที่มันโผล่มาตอนเดียวกับร่างสเนคแมนซึ่งโอ้ตอนแปลงร่างสเนคแมนตอนแรกก็โคตรเท่ทำดีด้วยไอตอนที่สู้กับคาตาคุริเนี่ยไม่รู้แกไปกิน <laughs> เอ็มร้อยมาจากไหนรู้สึกโอ้โหโคตรเท่ นั่นแหละ เป็น passion นะเรียกว่า passion passion เราทำการ์ตูนแปลงร่างมาเยอะต่อให้มันไม่ใช่แบบตัวแอนิเมชันที่เกี่ยวกับแปลงร่างเป็นแบบไอ้นี้ก็ทำแต่แต่ว่าก็แบบใส่ใจใส่ใจ ประมาณนั้นแหละ รสนิยมนะ แต่จะบอกว่า อืม มันแตกต่างกันเยอะแค่ไหน แล้วความรู้สึกหลังดูจบมันเป็นยังไง หมายถึงเนื้อเรื่องทั้งหมดโดยรวมทั้งหมดนะ แต่ผมจะไม่สปอยทั้งหมดนะ แค่จะแบบพูดเนื้อเรื่องคร่าวๆทั้งหมดของทั้งสองเวอร์ชัน แล้วเอามาเปรียบเทียบทั้งเพลง ทั้ง ฉากเนื้อเรื่องตัวละคร วิธีการใส่ใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของแต่ละละฝั่งของของเวอร์ชันมันเป็นยังไงอืม ถ้าใครชอบ อคลิปแบบนี้ก็ช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้อาจจะออกช้าหน่อยเพราะว่า ผมมัวแต่จัดห้องแล้วก็ ปวดหลังหลังจากตัดคลิปที่แล้ว <laughs> ใช้เวลานานไปหน่อย ก็ ดีไม่ดียังไงฝากติชมได้นะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับ